พอสังเกตได้จากตรงนี้นะ ผมเติมไปประมาณ มามาทุกคนมา นี่คือคลิปที่มีชื่อว่า ผมไม่มีคลิปจะลง <laughs> ไม่มีคลิปจะลงจริงๆ อัดคลิปนอตันไหมก็มันก็เสียงก็ดังเกินไป คลิปเมอร์เซนก็เผลอไปลบทิ้ง โอ้ย สุดยอดจริงๆวัยรุ่น แล้วก็เรื่องอื่นนะครับ นี่ก็จะเป็นวันครบรอบของเกอิชานะทุกคนก็อย่าลืม ถ้าอยากใครใครอยากทำก็อย่าลืมมาทำกันด้วยนะ กิจกรรมวันวาเลนไทน์หมดยังหมดยังไม่หมดนะ อย่าลืมมารับของฟรีกันด้วยนะครับ ก็จะเป็นบัตรม่วงเช่าเนาะ อ่ะมาดู skin กันดีกว่านะครับว่ามี skin อะไรบ้างเนาะ ID สุลต่านจริงๆไม่ไม่อยากเรียกว่าสุลต่านอะไรขนาดนั้นหรอกตัว เพราะมันมีหลายคนที่แบบมีเยอะกว่าผมเยอะอ่ะทุกคนก็น่าจะเห็นกันแล้วกัน แต่ว่าเอาจริงๆแล้ว skin ของ ID เนี้ยมันก็มีเยอะเหมือนกันนะ จะเรียกว่าสุลต่านย่อมๆได้ไหม ถ้าเปรียบว่าบ่อน้ำมันผมก็มีประมาณบ่อหนึ่งแล้วกัน หลายคนก็จะมีแบบสองสามบ่ออย่างเงี้ยแต่พี่มีบ่อหนึ่งพี่ก็พอใจ เอาจริงๆ ขนาดแค่นี้ก็เยอะอยู่แล้ว อันนี้ก็จะเป็น skin แพทริเซียนะครับ แล้วก็ skin limited ของนอตัน skin limited เนี่ย จริงๆผมอยากเก็บ skin limited นะ เพราะว่ามันมาแล้วมันไม่มาอีกแล้ว ใช่ มันมาแล้วมันไม่มาอีกแล้ว เราคุ้มมากที่เราจะเก็บอะไรประมาณนั้นแหละ แล้วก็ skin น้ำหอมนะ skin แต่ละ skin เนี่ยหลายคนก็จะเห็นในคลิปอยู่แล้วแหละ แต่มันจะมีบาง skin ที่มันไม่มีนะ คือไม่ได้ทำคลิป ทำไม่ทันอะไรประมาณนั้นแหละ บางทีลูกแก้วเนี่ย มันเป็นลูกแก้วที่แบบอ่าลูกแก้วที่เอ่อ collab อย่างเงี้ย ส่วนใหญ่เขาจะเป็นจำกัดเวลานะ แล้วมันจะเปิดอัตโนมัติ ซึ่งบางทีผมก็เผลอไปดองอย่างเงี้ย แล้วมันก็เปิดให้เอง อย่าง skin L เนี่ยก็ได้จากลูกแก้วที่แบบเผลอเปิดนะ คือตัวเกมมันเปิดให้อะไรประมาณนั้นแหละ อันนี้ก็จะเป็นของแม็กไม่ใช่ Printed นะ โอ้ยไปไวเกินไป มีเยอะมาก มีเยอะมากทุกคน มีเยอะแบบเยอะจริงๆ <laughs> ยิ่ง skin ม่วงอ่ะ ยิ่งเยอะคือแบบเกือบร้อยอ่ะ ใช้คำนี้แล้วกัน skin collab skin ดันกัน skin ซี โอ เอ skin อะไร Death Note มีมีหมดนะ ถ้าจำไม่ผิด The Promised Neverland skin เพทิเซียเอาจริงๆ มีแทบทุก skin <laughs> มีแทบทุก skin จริงๆ skin ซี โอ เอ เห็นไหมเพทิเซียอีกละไอ้ skin เมอร์ซอน skin ที่ทุกคนเห็นกันเนี่ย ก็เป็น skin แรกๆที่มานะผมจำไม่ผิดนะ ก่อนเมอร์ยังไม่ปรับอีกมั้งเมอร์สมัยยังนู้น <laughs> สมัยที่เมอร์ยังไม่มีอะไรอ่ะสมัยที่เมอร์ยังแบบยังไม่มีไอ้ตีแล้วเลือดไหลช้าอะไรประมาณนั้นน่ะ skin แต่ละ skin เนี่ย ทุกคนน่าจะเห็นในคลิปอยู่แล้วแหละว่าแบบทำอะไรไปบ้างเนาะทำคลิปให้ทุกคนดูนั่นแหละ แต่มันจะมีบาง skin นะบาง skin ที่มันไม่มีคลิป <laughs> เพราะว่าทำไม่ทัน หรือแบบบาง skin แบบไม่ได้เปิดลูกแก้วหรือลูกแก้วมันเปิดเองอย่างเงี้ย skin ที่ลูกแก้วมัน มันจำกัดเวลาใช้คำนี้แล้วกัน แล้วก็ skin โทมิเอะครับ skin โทมิเอะนี่คุ้มนะ สวยไม่พอแถมแบบอืมเป็นของอาจารย์จุนจิอิโต้ด้วย แล้วก็ได้ไปดูได้แบบไปดูอนิเมะเรื่องนี้ไปดูมังงะแล้วกันไปดูมังงะเรื่องนี้ก็สนุกอีก โอ้โห คุ้มคุ้มค่า แถมทำคลิปก็มีคนดูเยอะอีก โอ้คุ้มคุ้ม <laughs> มิมิ อ่ะแล้วก็ skin ฟรีนะ skin แมรี่นะผมจะไม่ผิดเนี่ยผมได้มาเปิดลูกแก้วไม่กี่ลูกน้องๆบอกโอ้โหโอดร้องกันเลยทีเดียวเปิดไม่กี่ลูกแล้วออกบางคนบอกว่าเปิดจนหมดแผงก็ไม่ออกฮัลโหล ขิงไปอีก อันนี้ถ้าถ้าไม่ผิดนี่ซื้อนะ skin แมงมุมเนี่ยไปแลกครับไปแลกไอ้สเปกตรัมเนาะแล้วก็ skin เกชานี่ก็เปิดระดับหนึ่งแล้วกัน มันต้องคุยประวัติของ skin มาด้วยนะไม่งั้นมารีวิวเฉยๆมันซาซีก็ <laughs> ซาซี ซาซี ซาซีเนี่ยเหมือนเคยทำไอ้ฝันร้ายแล้วแต่ว่าเหมือนคลิปมันจะไปอยู่เครื่องเก่าที่มันพังหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่า ผมไปฝึกซาซีมาแล้วตัวละครซาซีเนี่ยผมคิดว่ามันไม่มีอะไรนะจริงๆไหมตัวมันดูไม่มีอะไรอ่ะผมก็เลยอยากรู้ว่า ทำไม คนเล่นซาซีถึงยังเล่นอยู่แล้วบางคนแบบไต่แค่ซาซีไปติด top พันอย่างเงี้ย ผมก็เลยไปหาดูปรากฏว่าเออเดี๋ยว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  เดี๋ยวไปลองดูแล้วลองลองมาเล่นเลยดีกว่าเล่นตามพวก tier S พวก top เซิร์ฟอะ มาดูว่าทำไมเขาถึงเล่นแบบได้ขนาดนั้นขึ้นไปขนาดนั้นอะไรประมาณนั้นน่ะ แล้วก็ skin ลุง skin ลุงจริงๆสวยนะทุกคนรายละเอียดดีมากนะ รายละเอียดแบบมันเหมือน skin ทองแต่มันไม่ใช่ skin ทองใช้คำนี้แล้วกัน skin ไวโอลินผมรู้สึกเฉยๆมากอะจริงๆไหมเพราะว่าไวโอลินมันมันมี <laughs> มันมี skin แบบที่แบบผมรู้สึกว่ามันดีกว่าเนี้ย ไอ้ skin ไฟอะ skin ไฟอะแต่ก็โอเคแหละ skin อีวานก็สวยนะ skin แมรี่ skin หงอนไก่ <laughs> หงอนไก่ที่หลายคนบอกก็โอเคก็แต่มันใหญ่เกินไปหรือเปล่าไอ้หงอนไก่ตรงนั้นนะ อันนี้ก็จะเป็น skin เดินเต๋านะ อะไรประมาณนั้นทุกคนแล้วก็ skin โจเซฟ skin นี้ก็สวย skin ของฮันเตอร์เนี่ยครับที่มันมีไม่เยอะมากเนี่ยเพราะว่า อ่า skin มันเป็นของฮันไงของเซอร์ skin เซอร์เนี่ยมันจะเยอะกว่าฮันอยู่แล้วอันนี้ก็จะเป็นเนี่ยเอ็ดเวิร์ดมือไกลเนี่ยเราเคยทำ spoil ทุกคนน่าจะจำได้นะ น่าจะเคยทำลงช่องอยู่นะ spoil หนังเรื่องเอ็ดเวิร์ดมือไกลตอนตอน skin มันมาแรกๆอ่ะ มีประมาณนี้ครับแล้วก็สาวขอฝนหรือเปล่า skin นี้ก็สวย skin นี้ก็สวย นี่ แล้วก็โจ๊กเกอร์ skin ลีโอ skin พี่หมีก็ก็โอเคนะ นี่ แต่ซาซีน่าจะทำอยู่แล้วแหละจริงๆอัดไว้แล้วแหละ <laughs> หลายคนบอกไม่ทันแล้วมั้งเจมไม่ต้องทำอะไรแล้วนี่ใจเย็นใจเย็นนี่พี่เจมเองโอ้โห ใจร้ายอะไรกันขนาดนั้น <laughs> ใจไม่ใจร้ายเลยไงหลายคนบอกโอ้โหนี่มันกี่เดือนแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วยังไม่อัพ จ้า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  อ่าแล้วก็นี่ก็จะเป็นอ่ะ skin อ่ะอันนี้แต่ว่าอันนี้ดูไปแล้วใช่ไหมทุกคน คร่าวๆนะ skin บุรุษไปรษณีย์จริงๆสวยมากนะ สวยมาก skin บุรุษไปรษณีย์เนี่ย ผมมี skin ทองอยู่ประมาณสิบหก skin เขาบอกว่าจะได้กรอบรูปด้วยมีน้องๆไอ้ทักเข้ามาบอกนะ กำลังส่งอยู่กำลังส่ง win rate ทุเรศ แต่มันเพิ่ง re-rank ไง ประมาณนี้ครับ skin ทองสิบหก skin นะ skin ม่วงมีเก้าสิบเจ็ดหรือเปล่าเดี๋ยวเราขอขยายจอดูหน่อย skin ใช่ skin ม่วงมีเก้าสิบเจ็ด skin แล้วก็ skin ฟ้าเดี๋ยวเราไม่นับแล้วกันส่วนประดับนะครับประดับทองมีประมาณสิบสี่นะ เนี่ยทุกคนที่บอกว่าไอ้เขาจะส่งกรอบรูปมาให้อ่ะเขากำลังยืนยันอยู่นะ นี่นะครับเนาะ ประดับทองมีประมาณสิบสี่ประดับม่วงมีประมาณยี่สิบแปดชิ้นนะ ประดับฟ้าเราไม่นับแล้วกัน ส่วนสัตว์เลี้ยงเนี่ยผมผมไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้วนะคือจะมีเท่าไหร่ก็ไม่ได้ใช้อ่ะเอาจริงๆประดับก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกยกเว้นรีวิว skin แค่นั้นแหละประดับหรือว่า skin เนี่ยส่วนใหญ่ผมก็ ถ้าเล่นในมือถือเนี่ยผมส่วนใหญ่ผมไม่ใช้อยู่แล้วนะ เพราะว่ามันมันแหลกอย่างที่ทุกคนรู้นั่นแหละยิ่งประดับทองนี่คือไม่ไหวอ่ะ แต่ส่วนใหญ่หลังๆผมเริ่มมา มาเล่นบน พี ซี แล้วก็มันก็ดีขึ้นใช้คำนี้แล้วกันแต่ไม่ใช่ว่าไม่แหลกนะ พี ซี ขนาด พี ซี ยังแหลกมาแล้วมาถึงจุดที่หลายคนน่าจะอยากรู้ว่าเอ้ย สรุปพี่เจเนี่ยมันเติมไปเท่าไหร่กันแน่นะมา ผมเติมไปประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด สแตมแดงนะครับซึ่งสแตมแดงเนี่ยถ้าเอาค่าเฉลี่ยคร่าวๆนะครับย้ำว่าคร่าวๆโอ้โหเสียงเสียงมันเป็นอะไรเนี่ยร้อนในมัน <laughs> ทำไมเสียงมันตกล่อง ถ้าเอาคร่าวๆเนี่ยสแตมแดงเนี่ย มันจะหารสองกับเงินบาทนะสมมุติว่าเนี่ยเห็นไหมทุกคน หกสิบสแตมแดงเนี่ยมันจะประมาณสามสิบกว่าบาทแสดงว่ามันจะหารสองก็เอา ห้าหมื่น เนี่ยครับ ห้าหมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบสาม เนี่ยไปหารสองมันจะได้คร่าวๆคือประมาณนี้นะ เนี่ยประมาณเนี้ยเอาจริงๆก็ประมาณถ้าเติมแพ็คใหญ่อาจจะถูกกว่าใช่ไหมล่ะประมาณ สองหมื่น อ่ะผมคิดว่าประมาณ สองหมื่น อ่ะ สองหมื่น กว่าบาทใช้คำนี้แล้วกันซึ่งหลายคนผมไม่รู้ว่าบางคนอาจจะคิดว่าโอ้ยเติมไปเติมน้อยจังเอ้ยหรือหลายคนอาจจะไม่ทำไมเติมเยอะจังแต่ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยครับผมรู้สึกว่า มันก็จิบจิบนะเงินหลังตู้เย็นของพี่มันก็แค่นี้ชิวๆ <laughs> ขี้โมอีกแล้วส่วนตัวผมแล้วเอาใหม่เอาใหม่ผมคิดว่ามันเยอะ ผมรู้สึกว่าสองหมื่นเนี่ยมันก็ มันก็ระดับนึงแต่ว่าที่เราได้มาเนี่ยครับมันก็คุ้มค่าเนาะไม่ว่าจะเป็นอ่าก็พูดตรงๆแล้วกันก็ไม่ว่าจะเป็นทำคลิปใช่ไหมล่ะคลิปที่แบบมี skin คนก็จะมาดู skin ใช้คำนี้แล้วกันถ้าทำคลิปปกติถามว่าคนดูไหมคนอาจจะ ดูแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เยอะแต่ว่าคลิปที่ออกมาใหม่เนี่ยคลิปเป็น skin อะไรพวกนี้มันก็ มีคนดูบวกไปสักประมาณ สี่สิบ สามสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะใช้คำนี้ละกันแล้วก็ มันก็เราก็ได้ skin มาเล่นด้วยอ่ะใช้ประมาณนั้นแหละเนี่ยถึงได้บอกกันมาไงแต่ว่าบางช่องบางเกมผมเห็นเขา เสียไปเยอะกว่านี้ด้วยซ้ำในเกมไซตามะอะไรนั่นนะโอ้โหเติมไปเยอะแต่ว่าเนี่ยแหละการทำ YouTube มันไม่ใช่ว่ามันจะไม่เสียนะ <laughs> เราก็เสียแต่ว่าเงินที่ได้มามันคุ้มไหม นั่นสิ ผมก็คิดเหมือนกันว่ามันคุ้มหรือเปล่ามันคุ้มไหมวะยังคิดอยู่มันคุ้มไหมว่าได้เงินจาก YouTube มันก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นใช้คำนี้แล้วกันคือมันแบบโอ้โหครับจับเองได้เยอะกว่าใช้คำนี้แล้วกันน้องๆคือมันแบบ จึ๋งนึงอ่ะใช้คำนี้กันจึ๋งนึงถ้าไม่รับสปอนเซอร์นี่คือแทบไม่เท่าค่าแรงขั้นต่ำเลยใช้คำนี้แล้วกันแต่ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยเราก็มันก็มีข้อดีอย่างหนึ่งคืออย่างน้อยเราก็ ก็ยังก็ยังอยู่ด้วยกันนุ้ย <laughs> กระดักปาก เลี่ยนจริงๆง่วงก็ไปนอนเจมส์ไอ้อุ้ย อ่ะนั่นเลยทุกคนแล้วขอขอบคุณสมาชิกทั้งหมดด้วยนะครับโอ้สมาชิกที่สนับสนุนสนับสนุนและสนับสนุนกันเข้ามานะ แล้วก็อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมแปรงฟันกันด้วยนะครับ